สวัสดีครับชื่ออะไรครับผมสวัสดีค่ะนกวรรณเด่นสีค่ะชื่อเล่นชื่ออะไรครับชื่อเอค่ะใครเป็นผู้แนะนําให้รู้จักคุยอยเซ่ครับพี่พงษ์กับพี่การค่ะครับแล้วก่อนหน้านี้เป็นอะไรมาก่อนไหมครับก,ก็ก็ไม่ได้เป็นอะไรนะคะแต่พอทานไปประมาณหนึ่งขวดก็จะรู้สึกว่ามันร่างกายมันกระชับแล้วก็น้ําตาลปกติจะประมาณร้อยหนึง่งตอนนี้ก็เหลือประมาณ93บค่ะเรารู้สึกหน้ามัน หน้ามันมีออร่าขึ้นนะเพราะปกติก็อยู่ในวงการอยู่แล้วครับทานอยู่นานแค่ไหนครับอะไรนะคะทานอยู่นานแค่ไหนครับก็ประมาณไม่ถึงเดือนนะคะประมาณสักสิบห้าวันทีเม็ดครับตอนไหนครับสามสิบเม็ดนี่ค่ะปกติเอจะทานตอนเช้าก่อนอาหารสี่เม็ดทุกวันค่ะตามด้วยน้ําอุ่นไหมครับตามด้วยน้ําอุ่นหนึ่งแก้วจเต็มเลยนะคะครับอยากให้ลองนะครับแล้วอาการเคยปวดปวดเอวปวดหลังหายไปเลยค่ะ ทุกวันนี้ไม่ปวดนะคะข้าวข้าวก็ดีมากข้าวนี้แนะนำให้ใครทานที่บ้านไหมครับก็ให้คุณพ่อกับคุณแม่แล้วช่วยแนะนำผลิตภัณฑ์ของอยู่สุขให้กับท่านผู้ชมฟังหน่อยครับก็อยากให้เพื่อนๆพือนมาลองดูนะคะเพราะว่าไม่ว่าใครที่จะมีอาการเกี่ยวกับปวดตามด้วยอายุเราแล้วก็ ทานเสร็จหน้าตาก็จะมีออร่าขึ้นสำหรับคนที่อยากลดน้ำหนักอันนี้เป็นสมุนไพรที่ดีมากทานแล้วมันจะค่อยๆลดลงแต่ตอนแรกๆมันจะปรับปรับสมดุลของร่างกายเรา่อนปรับระบบเลือดระบบอะไรทั้งหมดต้องลองนะคะสักหนึ่งกระปุกก็จะเห็นผลแล้วค่ะโอ้ขอบคุณมากครับบริษัทยูสุกได้ขอขอบคุณน้องเอนะครับไว้หน้าโอกาสนี้นะขอบคุณครับสวัสดีค,ครับ